เลือกไม่ได้เลยจริงๆครับคือผมค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ด้านกีฬา
อ่าต่อต่อต่อพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ต่อต่อเลย
อวยตัวเองต่อเอาต่อต่อ
ครับ ก็เกิดมาก็เรียกว่าดอกมาในท้องแม่
ไปต่ออีก
ต่ออีกนะฮะ
มันคุณได้วันนี้
ออกมาก็ถือไม้กอล์ฟออกมาด้วย
เอ้า
อืมสายสะดือแม่นี่คือเป็นไม้กอล์ฟเลยเหวี่ยงเลยนะวงสวิง
พอๆกับไอ้แฟรงค์เลยเมื่อกี้
เพราะอะไร
น้องไบร์ท
ฮะ
สำหรับ
ครับพี่ ครับ หรือว่าจะสำรวจเมทาวินดี
เออ
ผมว่าอยากสำรวจพี่นะ
ไม่ต้อง
อาจจะแบบเราเปื้อง จะแบบว่า
พี่ไบร์ทเอ้ย
จะเหมือนที่เขาคุยไว้หรือเปล่านะ
โอ๊ย
ทำไมไม่จำบทเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
พูดใหม่ คุณพูดใหม่เลย เนี่ยเดี๋ยวคนก็จะคิดว่าผมไม่อ่านหมดแล้วทุกวันเนี้ย
นะ
ผมว่าเขาจำได้มัน
มีข้างในและข้างนอก
มันเด็ก มันจำไม่ได้ พี่บอย เอาดี
อะไรประทับใจกันบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยเป็นคำถามที่
ฮะ
โอเคอยู่นะ บ้างไหม
ไม่แบบว่าให้เล่าให้ฟังหน่อยมีบ้างไหม
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
หวานหวาน
เรื่องไหน
มันเหมือนมันมันมีบ้างไหมอ่ะมันมีบ้างไหม
เออ
มีไง
พอมันขึ้นอย่างนั้นมาแล้วที่ฟังผู้ที่เหลือดูแบบ
ชอบชอบ จริงจริง
ดูโกหกอ่ะ
จริงจริงๆอ่ะ
มีเลยเลย
มีบ้างไหม
โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไงนะ
ไม่มันน้องแบบ
ยังไงผมตัวเข้านี่
เอาเอาน้องใส่กระเป๋า
มาเดี๋ยวเอาวิ่งไปผมพาง่ายผมเก็บใส่กระเป๋าพาวิ่งไปแล้ว
อย่างเงี้ยขึ้นอ่ะ
อ่าสดใส
อ่าไม่เหมือนผมอ่ะ
เฮ้ยไม่
อ่ามันจะแบบ
ขอบคุณครับพี่
ไม่ต้องเก็บไว้ หรอ
อืม
มีบ้างใช่ไหมก็มีบ้าง
เยอะ
อ๋อโอเคโอเค ต้องต้องต้องมีใช่ไหม
มีบ้างไหม
อ๋อโอเคโอเค
กำกำลังจะคิดว่า
น้องดูไม่ได้น่าจะชอบคนแซวคนอะไรแต่แบบน่าน่าจะแบบถ้าถ้าจะถ้าอยากให้น้องรู้ว่าชอบก็แบบส่งสัญญาณมาแต่ไม่ต้องอะไรเงี้ยแบบ
อืม แต่มีเชิงหน่อย
อ่
เอออะไรอย่าง
มีเชิง
าสายตรงสายตาอย่างงี้เหรอ
งี้แบบ
อืมเออ
ให้มันมีกลยุทธ์หน่อยอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
ต้องเนียนๆอ่ะต้องเนียนๆต้องเนียนๆนะครับ
โอเค อ่า
ครับ